โศกนาฏกรรมเมื่อวาน ซึ่งไม่ใช่ว่าเป็นที่เสียใจเฉพาะพี่น้องชาวไทย ผมเชื่อว่าข่าวนี้เนี่ยไปทั่วโลก ก็ต้องขอบคุณท่านนายกแพทองธารชินวัตร ท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี และก็อีกหลาย ๆ ท่านที่ได้ไปติดตามเหตุการณ์ไปให้ขวัญกำลังใจกับผู้ปกครองญาตินะครับ กับเหตุการณ์นี้ แล้วก็ทางรัฐบาลเองก็จะขอเป็นเจ้าภาพในการรับผิดชอบทั้งหมด ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกและคณะรัฐมนตรีครั้งหนึ่ง ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า วันนี้หลายคนหลายพรรคแม้กระทั่งว่าพรรคเพื่อไทยเองนั้นเราได้แต่งกายชุดสีดำไว้ทุกข์กันสองสามวัน แล้วก็พรรคอื่น ก็น่าจะคิดเหมือนกันถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แต่งชุดสีดำมา แต่ก็อย่างน้อยๆก็ทางด้านจิตใจ ก็คงที่จะเสียใจเหมือนกันหมด ในฐานะที่เราเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ผมว่าเหตุการณ์อย่างนี้นี่อยากเห็นสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ซึ่งเป็นฝ่ายสำคัญฝ่ายหนึ่งของบ้านเมือง คือนิติบัญญัติ น่าจะมีกิจกรรมอะไรกับโศกนาฏกรรมที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าพอเกิดปั๊บก็หายไปเลย เหมือนกับที่จังหวัดบึงกาฬในคราวที่เด็กนักเรียนโดนตำรวจติดยาบ้าไปยิงที่หนองบัวลำพูขออภัยครับท่านประธานนะ ในครั้งนี้ก็เหมือนกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์ผมเองในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการการคมนาคม ก็ได้รับมอบหมายจากพรรคเพื่อไทยเมื่อวานว่าให้ติดตามร่วมกับกระทรวงคมนาคมให้ดูในรายละเอียดของรถนะครับ ที่นำมาใช้ไม่ใช่เฉพาะรถที่เกิดเหตุ รถต้องมาคุยกันทั้งระบบแล้วแหละครับ เมืองไทย ทีนี้ก็อยากจะย้ำกับท่านประธานอีกครั้งว่าสภาน่าจะทำอะไรในกิจกรรมนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวคิดของท่านประธาน ผมก็ไม่อยากที่จะนำเสนอแนะ แต่อย่างน้อยๆก็ก่อนเข้าการประชุมในวันนี้ก็อยากเห็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยโดยท่านประธานได้เชิญชวนในการไว้อาลัยเหมือนกับที่พรรคเพื่อไทย เมื่อวานได้ดำเนินการกิจกรรมไว้อาลัยให้กับเด็กๆ แล้วก็แสดงความเสียใจต่อญาติพ่อแม่ของเด็กที่สูญเสียในฐานะที่พวกเราก็เป็นพ่อของคน ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ